แบล็กเมย์แม่อีกแล้ว
กูนังแนว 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 ตั้งโตกูนังแนว
โต แบล็กเมย์แม่อีกแล้ว อะไร เขายังไม่ทำอะไรเลย
กูนังแนว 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 ตั้งโตกูนังแนว
อยากบอกกับเธอคำนั้นเพราะคงไม่มีคำไหน ที่มีความยิ่งใหญ่และเหนือคำพูดใดๆที่ฉันมี คำที่เก็บไว้ให้เธอและฉันมั่นใจในคำคำนี้ คือคำว่ารัก
สนับสนุนโดย ขวดควายสิงโตอาหาร
อยากบอกกับเธอ
คาผ้านุ่ม ซัด หอมหอม แทนซัทเทนี นมเปรี้ยวเมื่อคิดปูเลย
คือคำว่ารัก
โต้ถ่ายทำไม ฮะถ่ายทำไม หนูไม่ได้ถ่าย ถ่าย เดี๋ยวโต้เธอ คน อะไร ถ่าย
<laughs>
โต้ถ่ายทำไม ฮะถ่ายทำไม หนูไม่ได้ถ่าย ถ่าย
พ่อเก็บของที่ตกไงก็
ไป ไปกันเลยไปกันเลยกันครับ ไปกันครับ ไปกันครับ
ตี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 
ไป ต่อ
เอ้ย
ตัดหน้ามาให้เลิกไปตัดข้างหลังให้มันสั้นหน่อย ตัดหน้ามาอย่างเดียว
โอ้ยแต่มันจะเนี่ย
ผมนะเอาครูมาเหลือเกินผมเรา แม่สวย หนึ่ง สอง
แต่เพิ่งมาแต่มอง
โอ้ยอิ่มว่ะทั้งข้าวทั้งขนมจีน สองจับแล้วอ่ะกูไม่ไหวอ่ะ ข้าวอีก
น้
น้ำหนักกู55กู นี่แล้วถ้าถึง55แล้วฉันต้อง
อะไรอยากถ่าย
เขายังไม่ทำอะไรเลย วนอยู่เลยอะดา
กูแนงแนว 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 ตั้งโตกูแนงแนว โต้ถ่ายทำไม ฮะถ่ายทำไม หนูไม่ได้ถ่าย ถ่าย เดี๋ยวโต้เธอ คน บอกลูกหลาน อะไร ชอบ